อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไฟเลี้ยวแต่งนะครับจากแบรนด์ควายบินนะครับตัวนี้เลยนะครับ
อ่าตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวรหัส D เจ็ดห้า นะครับทุกคนหรือว่าไฟเลี้ยวทรงปลาหมึกเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูในชิ้นงานกันเลยดีกว่าครับผม
อ่าตัวชิ้นงานนะครับตัวนี้อ่าเป็นพลาสติกสีดำนะครับอ่าตัวนี้ทนความร้อนสูงนะครับอ่ากันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าก็จะเป็นกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็หมดปัญหาเรื่องอ่าโคมละลายหรือว่าน้ำเข้าอย่างแน่นอนนะครับส่วนตัวไฟตัวนี้ทำมาจากอะไรครับผม
อ่าตัวไฟตัวนี้ทำมาจากหลอด แอล อี ดี นะครับอ่ากินไฟน้อยนะครับ สว่างแน่นอนนะครับ
อ่าก็ ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี Daylight เนาะส่องสว่างทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนเลยนะครับทุกคน ตัวขาไฟเลี้ยวนี้สามารถงอได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าสามารถงอได้ครับยืดหยุ่นได้นะครับตัวนี้ให้ตัวได้นะครับ
อ่า ก็จะออกแบบเพื่อรองรับแรงกระแทกระดับหนึ่งเนาะเวลาเราขับรถเกี่ยวหรือว่าชนอะไรก็จะไม่ทำให้ไฟเลี้ยวเราหักไปในทันทีนะครับทุกคน ตัวนี้สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยไหมครับ
อ่าสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังนะครับตัวนี้อ่าอยู่ที่ขายึดตัวนี้ด้วยนะครับ
อ่าก็สำหรับรถบางรุ่นที่ต้องการจะติดตั้งแทนไฟเลี้ยวเดิมนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ฐานรองเนาะมาอุดเบ้าไฟเลี้ยวเดิมไว้นะครับทุกคนอ่าตัวนี้ติดตั้งยากไหมครับ
ใช่ ติดตั้งไม่ยากนะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กเสียบมาให้แล้วนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้นะครับ
อ่าก็จะเป็นปลั๊กสำเร็จรูปมาเลยนะครับผมก็สำหรับรถบางรุ่นเนาะที่อาจจะไม่ใช่ปลั๊กแบบนี้ก็สามารถซื้อปลั๊กพ่วงมาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นปลั๊กพ่วงแบบนี้นะครับอ่า
อ่าก็เป็นปลั๊กที่ด้านตัวนี้จะเป็นตัวเมียสำหรับอ่าเสียบไฟเลี้ยวแต่งของเรานะครับทุกคนแล้วก็หัวก็จะมาเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะครับสำหรับรถแต่ละรุ่นเนาะ ก็ไหนลองติดตั้งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่
ก็วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเลยนะครับผมก็ให้เราเสียบปลั๊กอ่าตามขั้วได้เลยนะครับผมขั้วบวกขั้วลบนะครับ
ใช่
อ่า เวลาติดไฟก็อยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็จังหวะการกระพริบตรงนี้เราสามารถปรับได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าสามารถปรับได้นะครับขึ้นอยู่กับดีเลย์ตัวรถนะครับ
อ่าก็สามารถปรับให้เร็วหรือช้าได้ตามความต้องการเลยนะครับทุกคน ก็แสงไฟเป็นสีส้มนะครับผมก็สำหรับใครที่มองหาไฟเลี้ยวแต่งใหม่ๆอยู่นะทางร้านอยากจะแนะนำนะครับไฟเลี้ยวรหัส D เจ็ดห้า ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของทางร้าน Tzarbikeshop นะครับ